สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ
พี่เร็วพี่เร็วพี่มามาสาวพี่มา
ดูนะคะแม่แม่
เฮ้ย
น้องแบงว่าตกใจหมดเลยกำลังม่วนๆว่าอีแม่ก็ตกใจคือกันเนี่ยไประบาดไม่สั่งผู้ใดมาฮอดถึงที่เพราะว่า
แม่ดีน่า <laughs> แม่ดีน่าหลุด
พี่มา
หลุดมาหาน้องโพทองในบ้านนะคะ
เร็ว มากินแตงกันเร็วพี่เร็วมา
น้องแบงว่าคิดภาพหลอน
เร็ว
ไปทีแรกฮ่าน้องแบงว่า แม่ก็ตกใจหลาย
ไม่
สาวสาวมาพี่
ไประบาดสั่งผู้ใดมาอยู่เต็มข้างพอคนก็กวด
เฮ้ยมามามา เฮ้ยมา
อันนั้นที่ดอกคูณอยู่เซิร์ชใน
เฮ้ยเร็ว เฮ้ยเร็ว
ขึ้นมาแล้วว่า
เฮ้ย
บ่ให้สูงไม่เสียงเสียงก็บ่มีซ้ำนะ
ย่างค่อยๆไปเลยอืม
เสียงเพิ่นย่างไปค่อย
ต่างเนาะไม่ยอมบอกมา
ย่องไปเลย
ไปบ่ฮู้
มา เอาคิด
ฮอดบ่มีเสียงบ่ฮอดหมู่ว่ามีสร้างไปหาจ้ะ
คิดทอนลูกแห้งบ่
ยังได้หลุดมา
คิดฮอดลูกหลาย
หืม ยังได้หลุดมาได้
โอ้ย
อ้าว
หาวนำ
อ้าว
ห่าวบ่
อืม หาว
ว่าแต่ห้อยขีดต้มนี่งูอะไร
ดีแล้วย่างมานำทางเลยสงสัยเพิ่นย่างมานำทางเลย
อย่าอย่าขีดต้มมาเขามาแน่หน้าแล้วนี่
อืม
นี่ไม่ขีดต้มมา
แบ่งเฮาก็
บ่ ดีแล้วบ่ไปทางอื่น
บ่นี่แม่ก็ย่างมาซื่อนี่เลยเฮาก็เห็นเขามานี่เลยเด้
แต่
ทำไมมารับนี่ล่ะ
มาจังสี่เออมาจังสี่
นี่มานำทางเลยล่ะนี่
เฮ้ยมันต้องเขาหาลูกเฮ้ย
ก็ย่างมานำทางเลยเด้
บอยแม่นมันมาได้บ่มึงเฮียพญาเสาเลย
บ่มาบ่ดอก บ่สิย่างมาจากนี้แต่ตรงไปนี่เลยเด้ตรงซื่อไปเลย
เนี่ยมากก็เห็นเขาปุ๊บเลยสิ
เอาเจ้าอยู่นั่น
เจ้าบ่ได้ย่างมาจังซั่นสิ
โอ้แสดงมันมาทั้งทีแล้ว
แต่มานี่ล่ะนี่ตรงไปเลยบ่บ่แวะฮอดลูกเพิ่นเนาะตรงทางไปอย่างเดียว
เอา
น้องแบงว่าดีที่อีแม่บ่หัวใจวาย
<laughs>
เฮ้ยอ่ะ
ที่แรกก็ตกใจแล้วน้องแบง
ปิดไฟนอนแล้วนะคะแม่แม่คะ
ตำนานคักว่าซั่นเนาะกำลังใช้กำลังใช้มีกับน้องแบงแล้วรู้สั่งยางมาหาฮอดเขาพุ่นทันที
ปิดไฟนอนแล้วนะคะ <laughs>
เอาบ่มีสุมมีเสียงอีหยัง
เจ็ด
โอ้ย
เล่นโซ่ตีดีน่า
มันตำนานคักจังว่าน้องแบง
อืม
โซ่หลุดขาเลยนะเล่นตัวยู
ตำนาน
แล้วอยู่แล้วรถเลย
ตัวตัวยูหลุดขา เพราะว่าโซ่บ่ได้ติดขามานำ
เพิ่นก็ปิดไฟนอนว่าหั่นเองลูกเพิ่นนะ
เอออันหนึ่งเป็นวันหนึ่งนี่
ปิดฝั่งหนึ่งนี่เนาะ
เพิ่นก็ย่างมาเพิ่นบ่เห็นลูกเพิ่นไฟมันมืดเนาะเพิ่นย่างตรงไปหาดอกคูณพอดีเลยหาหมู่เพิ่นอย่างดี น้องแบงว่าตำนานคักมื้อนี้ฮ่า
<laughs>
ตำนานคักเลยบ่เคยมีประวัติผู้ใดย่างมาหาดอกคูณย่างมาหาดอกคูณไปเลย
คนอยู่พุ่นก็นอนหลับบ่รู้เรื่องว่าซั้น บ่รู้ว่าช้างหลุด <laughs>
โอ้สร้างรถ
เออ โทรไปบอกว่ามาเอาช้างเถอะแหม
คนนอนอยู่พุ่นก็ คนนอนอยู่พุ่นก็บ่ฮู้ติ
เออ คนนอนอยู่พุ่นก็บ่รู้ว่าช้างหลุดมา
บ่ได้รู้เรื่องโอ้ยพอเพิ่นก็นอนอยู่พุ่นเฝ้าสร้างก็บ่ว่าสร้างหลุดมาอีก
<laughs>
บ่
เพิ่นเอาลูกมาไล่อยู่นำบ้าน
คำว่าดึกๆมันก็มันก็เสียงดังอยู่สิหูอยู่ครับว่าเห็นคนข้าเจ้านอนมันก็สิ ครับผู้อยู่กลางเสียงมันจะหาวเสียงดังนะ
อืม
ตื่นน้ำพุ่น
บาย
แต่ตื่นมากก็จะมาสั่งให้รุดเนาะเที่ยกันรุด
<laughs>
มาได้
ดีนะบ่ไปทางอื่น
อืม
บ่ได้กิน มาหา
บ่
แล้วไปหาดอกคูณอย่างเสลดเสลด
เพิ่มก็อยู่นั่นเดะล่ะ
ฮะ
หมู่อีเพิ่มหมู่นี้ก็อยู่พู้นเดะล่ะหมู่เบลก็อยู่พู้นเต็มอยู่
ไม่อยู่
น้องแบ่งว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุก ได้ไงก่อน
แม่นบ่ล่ะมาได้จั่งใด ช้างตั้งหลายโตผูกอยู่โรงช้างเต็มหมดซุโต
ดีบนหนีเที่ยวคือแม่ขาว
เออดีตั่วบ่ไปทั่วทีปทั่วแดนนะคะ ดีที่ไม่ไปทั่วนะคะ มาหาลูก
ฮะ
คุณแม่เพิ่นเขาเพิ่นกำลังมาหาลูกเพิ่น
<laughs> นอนจั่งใด
นอนนอน
สั่ง
นอนบ่รู้ว่าช้างหลุดเนาะ
สั่ง นั่นรถมาบ่ฮู้เรื่องแต่แม่เพิ่นนอนสั่งอยู่พุ่น
เอ๊ะ
<laughs>
ได้นี่
ตัวยู่รถเอง
สงสัย
ไป
เขาพี่ไอ้ดอกพูด
แล้วมาหาดอกคุณนะอะไรอยู่ตกไหลบ่ได้สั่งไม่ได้
<laughs>
เราสงสัยมันรัดแม่หนี
เพราะคนนั้นยังตกไปนี่เด้ยังนำทาง
มันก็ย่างเขาไปหนีเลย
บ่ลัดบ่
ไปได้
ย่างเขาไปหนีเลย
ได้ลัด ต้องยามเช้าจั่งค่อยสิเห็นรอยว่าไปทาง
มาสามมา
น้องกี่ไปไป
ไปนอนไปลูกไป
ไปไปนอนสร้างขึ้น
ไป
ถอยมา
ไปไปไป
มา
ไป
ถอยกี่
ไปไปไป
บ่อยากกลับ
ถอย
บ่อยาก อะ ไปอีกเดะ
มา
บ่อยากกลับ
บ่อยากไปอยากอยู่นำลูกแล้วบาดนี้
มา
เออคันเห็นลูกมันบ่อยากไป
ถอย
อืม
ไป ไปนอน
กำลังแยกกันเด้
ดมคิดมากเลยล่ะ
มาเจ๊
เฮ้ยไม่รู้ก็อยากเลย
น้องเบกมาตำนานคักเด้อหัวนี้
ดูโพธิ์ทองเห็นไหม
คักอีหลีน้องแบงน้องแบงบ่เคยมีตำนานบ่ได้จักเที่ย
<laughs>
ไปไป
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องโพธิ์ทองแม่ดีน่าด้วยนะคะ
โอ้เออ
ดูดูดูนะคะ น้องโพธิ์ทอง
น้องแบงว่าดีที่พวกเราบ่
มึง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 กลุ่ม
บ่คิดว่าเป็นภาพหลอนนะ
ไปแล้วนะคะ ดีนะคะ ที่ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ
เป็นว่าน้องแบงเลย